ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์
ได้เมาส์ทูเมาส์ค่ะ
เอาล่ะนะฮะช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวของคุณโบแวนด้านะฮะเขาบอกว่าอุ้มน้องมะลิถ่ายแบบแล้วนะครับ
นะคะเรียกว่ากลับมามีรอยยิ้มได้บ้างแล้วสำหรับนะคะคุณโบแวนด้านั่นเองนะคะเรียกว่าโอ้โหหลังจากที่หลายๆคนก็ทราบกันว่าคุณโบเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าโศกเศร้าสมควรเลยที่ผ่านมานะตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มมีรอยยิ้มกันแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะทาง
อืม
Facebook นะคะ Love You Jewel เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องของเพชรให้คุณสวยดุจดังเจ้าหญิงในฝันเขาก็ได้นะคะมีการโพสต์รูปออกไปเรามีรูปให้ดูด้วยนะคะบอกเลยว่าเป็นรูปภาพที่คุณโบแวนด้าเนี่ยคุณขาเป็นเบื้องหลังของการถ่ายแบบนี่นะคะแล้วถ่ายคู่กับน้องมะลิด้วยนี่เห็นไหม
อืม จ้า อืม นะฮะนี่กำลังแต่งหน้าทำผมกันอยู่เนาะแต่งตัวเตรียมสวยเพื่อเตรียมถ่ายแบบให้กับนิตยสาร
ค่ะ
นะฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยชุดนี้เลยคุณโบก็จะมาในชุดที่สวยงามสง่ามากนะคะ
อืม
ทุกคนเนี่ยต่างไปคอมเมนต์กันแบบว่าคุณโบดูสวยหวานสง่างามมากเมื่อใส่ชุดสีเขียวแบบนี้คุณนะคะแล้วก็ถ่ายคู่กับน้องมะลิซึ่งมาในสไตล์ของเด็กซนๆแก่นๆเหมือนเคยเลยแต่งตัวแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนนะคะแล้วก็รองเท้าผ้าใบแล้วก็สัญลักษณ์ของน้องก็คือจะมัดผม3จุกแบบนี้แหละ
ครับ อืม น่ารักเนาะ
เป็นเอกลักษณ์ของน้องนะคุณนะ
เออน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะนะคะแล้วเขาบอกว่าโอ้โหประทับใจในความน่ารักของน้องมะลิแล้วก็ความเป็นเองของคุณโบมากๆเลยนะคะอย่าลืมติดตามผลงานของคุณโบแวนด้ากันได้เขาบอกว่านิตยสารนะคะ How Magazine นะคะฉบับเดือนมีนาคมนี้แล้ว
เราติดตามนะรับรองได้ว่าผลงานชิ้นนี้นะฮะของแม่โบและน้องมะลินะครับ ได้รับการตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีแน่นอนเดี๋ยวรอดูฉบับเต็มกันนะครับผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะโหถือว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะพี่เฟย์เนาะที่คุณโบกับน้องมะลิออกมาถ่ายแบบคู่กันแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
ก็หลายๆคนก็รู้สึกดีขึ้นละรู้สึกเหมือนแบบก็ยิ้มตามคุณโบได้หลังจากที่คุณโบเขาก็ผ่านเรื่องราวที่น่าเสียใจมาโศกเศร้ามาเนาะ
อืม ครับ
นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่านะครับไปดูความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องอลินครับคุณผู้ชมครับลูกแม่โอปอกับพี่หมอโอ๊คอ้วนจำม่ำมากเลยตอนนี้
ค่ะ โอ้ยน่ารักเหลือเกินคู่นี้นะคะสำหรับน้องอลินอารันนั่นเองนะเขาบอกว่าเรียกว่าทั้งคู่เนี่ยพี่โอปอลและพี่หมอโอนะคะต่างพากันเห่อลูกมากคุณขา
ลูกเขาน่ารักทั้งสองคนเลยนะ
ใช
คนละสไตล์
่ นะคะ
วะ
คนละสไตล์
คนละสไตล์
นี่ล่าสุดนะคะพี่โอปอค่ะก็ได้โพสต์ภาพของน้องอลินนะคะที่อุ้มโดยคุณย่านะนี่ภาพนี้นะคุณนะเป็นภาพที่คุณย่าส่งมาแล้วบอกว่าคุณแม่มาถ่ายรายการคุณย่าส่งรูปมาให้วันนี้หนูหวานหวานไหมคะ
ครับ
นะนายก็บอกแม่อ้วนของแม่นะ
ชุดน่ารักของลูกเฟียสให้มามากมายใส่ได้จนโตเป็นสาวขอบคุณลุงเฟียสนะคะ
จ้ะ น่ารักน่าเอ็นดูนะ
จากคุณแม่ค่ะ
ใช่นะเขาบอกว่าน้องอลินอลันเนี่ยอ้วนจ้ำม่ำนะคุณนะเป็นแบบสไตล์แบบว่าแบ๊วๆเหมือนคุณแม่นะคะเปรี้ยวๆนิดนึงส่วนทางลูกชายเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบนิ่งๆเท่ๆหน่อยเหมือนคุณพ่อคุณ
อืม อืม อืมคนละสไตล์กันไปโอ้ยตายแล้วคนละสไตล์กันไปนะฮะ
นะ ใช่ไหม ใช่นะคะแม่ก็เรียกว่าน่ารักนะคะครอบครัวนี้ใครที่อยากติดตามนะคะภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ติดตามได้เลยผ่านทางอินสตาแกรมของพี่โอปอลแล้วก็พี่หมอโอ๊คนะคะจะอัพรูปทุกวันเลยคุณน่ารักน่าหยิกมากนะคะทั้งสองเลย
อืม เข้าไปดูความน่ารักของน้องเขาได้นะฮะจ้ะ
นี่มันตัวจริงเขาใส่เป็นแบบอาหมวยอาตีไงคุณแดงๆเห็นไหมน่ารักนะ
จ้า
นะ <laughs> น่ารักเชียว
<laughs> และดูมีความสุขเนาะ
ใช่แล้วก็มีรูปนึงที่เขาบอกว่าเอ๊ะให้พี่ๆที่โรงพยาบาลรามาดูด้วยนะคะว่าหนูสองคนตอนนี้เนี่ยอ้วนจ้ำม่ำแล้วตอนนั้นออกโรงพยาบาลมาน้ำหนักยังไม่ถึงโลเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้ก็อ้วนดีนะ
น่ารักเชียร์
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคุณแม่คุณลูกทั้งครอบครัวเลยกันละกันนะคะ
จ้า
ช่วงนี้เห็นไหมพี่เฟรนบอกแล้วว่าเราเนี่ยก็มีข่าวแบบว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณโบแวนด้าน้องมะลิรวมไปถึงอลินอารันกันแล้วแต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยเป็นข่าวของหนุ่มสาวกันบ้างดีกว่า
เอาล่ะเป็นเรื่องราวของคุณจีนชินวุฒินะฮะยังหวานน้องลิลลี่นางเอก Exact
ใช่นะคะอาจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้านะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่านะคะมีงานเพลงเพราะๆเปิดให้คุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
น่ารักน่ารักกับหนูน้อยคนนี้นะฮะน้องพลอยครับกับเพลงนี้ความฝันของแมงกระพรุน
ตายแล้วชื่อเพลงแบบแบ๊วใสมากแกนะคะน่าจะร้องเพลงสไตล์นี้นะความฝันของอะไรอย่างเงี้ย
ความฝันของกระเทยตบความฝันของกระเทย
เด็กลูกชุบ <laughs>
มันพูดมาได้ยังไงความฝันของเธอ
ลายอ่ะ นะคะอ่ะแล้วต่อกันด้วยเพลงน่ารักน่ารักกันต่อดีกว่านะคะจากคุณฝนธนสุนทรค่ะสัตว์โลกผู้น่ารักค่ะ
ตามด้วยตามหาสมชายครับเวอร์ชันนี้จากสามสาวซิลเวอร์โกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับไปตามหาความฝันดีกว่าไป
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
เท่ๆหน่อยเหมือนคุณพ่อคุณ นะ
คนละสไตล์กันไปโอ้ยตายแล้วคนละสไตล์กันไปนะฮะ
ใช่ไหม ใช่นะคะแม่ก็เรียกว่าน่ารักนะคะครอบครัวนี้ใครที่อยากติดตามนะคะภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ติดตามได้เลยผ่านทางอินสตาแกรมของพี่โอปอลแล้วก็พี่หมอโอ๊คนะคะจะอัพรูปทุกวันเลยคุณน่ารักน่าหยิกมากนะคะทั้งสองเลย
เข้าไปดูความน่ารักของน้องเขาได้นะฮะจ้ะ
นี่มันตัวจริงเขาใส่เป็นแบบอาหมวยอาตีไงคุณแดงๆเห็นไหมน่ารักนะ
จ้า
นะ <laughs> น่ารักเชียว
<laughs> และดูมีความสุขเนาะ
ใช่แล้วก็มีรูปนึงที่เขาบอกว่าเอ๊ะให้พี่ๆที่โรงพยาบาลรามาดูด้วยนะคะว่าหนูสองคนตอนนี้เนี่ยอ้วนจ้ำม่ำแล้วตอนนั้นออกโรงพยาบาลมาน้ำหนักยังไม่ถึงโลเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้ก็อ้วนดีนะ
น่ารักเชียร์
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคุณแม่คุณลูกทั้งครอบครัวเลยกันละกันนะคะ
จ้า
ช่วงนี้เห็นไหมพี่เฟรนบอกแล้วว่าเราเนี่ยก็มีข่าวแบบว่าเป็นรักของน้องมะลิแล้วก็ความเป็นเองของคุณโบมากๆเลยนะคะอย่าลืมติดตามผลงานของคุณโบแวนด้ากันได้เขาบอกว่านิตยสารนะคะ How Magazine นะคะฉบับเดือนมีนาคมนี้แล้ว
เราติดตามนะรับรองได้ว่าผลงานชิ้นนี้นะฮะของแม่โบและน้องมะลินะครับ ได้รับการตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีแน่นอน เดี๋ยวรอดูฉบับเต็มกันนะครับผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะโหถือว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะพี่เฟย์เนาะที่คุณโบกับน้องมะลิออกมาถ่ายแบบคู่กันแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็หลายๆคนก็รู้สึกดีขึ้นละรู้สึกเหมือนแบบก็ยิ้มตามคุณโบได้หลังจากที่คุณโบเขาก็ผ่านเรื่องราวที่น่าเสียใจมาโศกเศร้ามาเนาะ
ครับ
นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่านะครับไปดูความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องอลินครับคุณผู้ชมครับลูกแม่โอปอกับพี่หมอโอ๊คอ้วนจำม่ำมากเลยตอนนี้
โอ้ยน่ารักเหลือเกินคู่นี้
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทย Mouth to Mouth ค่ะ
เอาล่ะนะฮะช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวของคุณโบแวนด้านะฮะเขาบอกว่าอุ้มน้องมะลิถ่ายแบบแล้วนะครับ
นะคะเรียกว่ากลับมามีรอยยิ้มได้บ้างแล้วสำหรับนะคะคุณโบแวนด้านั่นเองนะคะเรียกว่าโอ้โหหลังจากที่หลายๆคนก็ทราบกันว่าคุณโบเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าโศกเศร้าสมควรเลยที่ผ่านมานะตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มมีรอยยิ้มกันแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะทาง Facebook นะคะ Love You Jewel เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องของเพชรที่ให้คุณสวยดุจดังเจ้าหญิงในฝันเขาก็ได้นะคะมีการโพสต์รูปออกไปเรามีรูปให้ดูด้วยนะคะบอกเลยว่าเป็นรูปภาพที่คุณโบแวนด้าเนี่ยคุณขาเป็นเบื้องหลังของการถ่ายแบบนี่นะคะแล้วถ่ายคู่กับน้องมะลิด้วยนี่เห็นไหม
นะฮะนี่กำลังแต่งหน้าทำผมกันอยู่เนาะแต่งตัวเตรียมสวยเพื่อเตรียมถ่ายแบบให้กับนิตยสาร
ค่ะ
นะฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยชุดนี้เลยคุณโบก็จะมาในชุดที่สวยงามสง่ามากนะคะ ทุกคนเนี่ยต่างไปคอมเมนต์กันแบบว่าคุณโบดูสวยหวานสง่างามมากเมื่อใส่ชุดสีเขียวแบบนี้คุณนะคะแล้วก็ถ่ายคู่กับน้องมะลิซึ่งมาในสไตล์ของเด็กซนๆแก่นๆเหมือนเคยเลยแต่งตัวแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนนะคะแล้วก็รองเท้าผ้าใบแล้วก็สัญลักษณ์ของน้องก็คือจะมัดผม3จุกแบบนี้แหละ เป็นเอกลักษณ์ของน้องนะคุณนะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะนะคะแล้วเขาบอกว่าโอ้โหประทับใจในความน่ารักนะคะสำหรับน้องอลินอารันนั่นเองนะคะบอกว่าเรียกว่าทั้งคู่เนี่ยพี่โอปอลและพี่หมอโอนะคะต่างพากันเห่อลูกมากคุณคะ
ลูกเขาน่ารักทั้งสองคนเลยนะ
ใช่
คนละสไตล์
นะคะ
วะ
คนละสไตล์
คนละสไตล์
นี่ล่าสุดนะคะพี่โอปอค่ะก็ได้โพสต์ภาพของน้องอลินนะคะที่อุ้มโดยคุณย่านะนี่ภาพนี้นะคุณนะเป็นภาพที่คุณย่าส่งมาแล้วบอกว่าคุณแม่มาถ่ายรายการคุณย่าส่งรูปมาให้วันนี้หนูหวานหวานไหมคะ นะนายก็บอกแม่อ้วนของแม่
ชุดน่ารักของลูกเฟียสให้มามากมายใส่ได้จนโตเป็นสาวขอบคุณลุงเฟียสนะคะ
จ้ะ
จาก
น่ารักน่าเอ็นดู
คุณแม่ค่ะ
ใช่นะเขาบอกว่าน้องอลินอลันเนี่ยอ้วนจ้ำม่ำนะคุณนะเป็นแบบสไตล์แบบว่าแบ๊วๆเหมือนคุณแม่นะคะเปรี้ยวๆนิดนึงส่วนทางลูกชายเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบนิ่งๆ